สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ NISSAN FRONTIER นะคะ คันนี้ก็ราคา 99,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 2.7 แคปค่ะทุกท่านปี 05 นะคะ พวงมาลัย power ค่ะคันนี้นะคะ ทุกท่านสีสันรอบคันก็ตามในรูปเลยนะคะ พร้อมสำหรับการใช้งานเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเข้าไร่เข้าสวนหรือค้าขายได้หมดทุกออปชันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน 99,000 บาทค่ะ เป็นรถกระบะปี 05 แท้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าจะแนะนำเสนอแลกเปลี่ยนแลกเทิร์นรถนะคะ มีคันเก่าไปแลกคันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ทุกท่านเจ้าของรับแลกรับเปลี่ยนรับเทิร์นนะคะ รับทุกออปชันการใช้งานเหมือนกันเนาะ ก็ดูรถได้ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ ทุกท่านรถกระบะคันนี้เนาะ NISSAN FRONTIER 2.7 เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในนะคะสวยๆเลยนะคะ ทุกท่านเป็นเบาะหนังสีครีมออกโทนสีครีมทั้งคันเลยทีเดียวนะคะ ติดต่อไปดูรถกันได้นะคะ ทุกท่านก่อนออกเดินทางก็อย่าลืมโทรนัดกับเจ้าของรถล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แอดมินใส่รายละเอียดต่างๆ ไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ